ดูดวงคนเกิดปีละกา นางยืนบังประตู ประตูนรกน่ากลัวอย่าเข้า นางคอยเตือนแล้วนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับมันไม่ยิ่งใหญ่เท่า ประตูนรกประตูสวรรค์หรอก นะครับเงินตายไปเอาไปไม่ได้ นะครับท่านจะเอาไปเนี่ยเอาเงินไปนรกด้วยเนี่ยไปไม่ได้เอาไปสวรรค์ด้วยเอาไปไม่ได้ เทวดาก็ไม่ใช้กัน อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นเรากงเราม่าเราเจกเราแปะเราเอื้ม ท่านเผากระดาษเงิน กระดาษเงินกระดาษทองไปให้เราม่าเราเจกเราแปะเราเอื้มเราม่าเขาชอบเราแปะเขาชอบ นะครับเอาไปซื้อเฟอร์รารี่ครับซื้อบ้านครับนะครับซื้อ iPhone นะครับในปรโลกได้นะครับเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าลองให้นะครับคนมาเผากระดาษเงินกระดาษทองให้ท่านดิ นะครับท่านเอาไปใช้ได้ไหม นะครับท่านก็ไม่เอาเหมือนกันกระดาษเงินกระดาษทองใครมาเผาให้มันเล่นไอ้นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้อง นะครับผมอยู่ให้เป็นนะครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นเงินทองไม่ใช่ยิ่งใหญ่ครับในโลกนี้มันใหญ่ในโลกมนุษย์นั่นแหละแต่ในโลกสวรรค์โลกนรกเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น ดวงชะตานางยืนบังประตูท่านเอาไว้ประตูนรกมันน่ากลัวอย่าเข้า นะครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเขาเรียกว่าเกิดความเร่าร้อนนั่นเองคนเกิดปีละกาตกตำแหน่งธาตุเหล็ก ครับความเร่าร้อนมันอีกนิดเดียวมันจะก้าวขาเข้าไปแล้วนะเพราะว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นอยากจะได้เงินได้ทอง ครับเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนั่นเองแต่เรื่องบางเรื่องเรามิควรทำ เรามิควรยุ่งเพราะว่าประตูนรกมันน่ากลัวอย่าเข้านางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า เทพเทวดาฟ้าดินนางฟ้าแม่ทูลหัวคอยป้องกันปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านอยู่ในศีลธรรมให้ท่านเป็นคนดี คอยป้องกันเรื่องราวเพศภัยต่างๆนะผมบางทีมันผิดพลาดผิดพลั้งกันได้นะผมก้าวขามันข้ามเข้าไปแล้ว นะผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจะหนักจะเต็มในโชคชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับ โลกนี้มันโหดร้ายก็จริงแต่ว่าเราจะสู้กับใจตัวเองด้วยศีลธรรม ครับผมเราจะอยู่ด้วย ครับศีลธรรมอยู่ด้วยคุณงามความดีปีละกาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีแต่ระวังเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาก็คือมีดปักเต็มหลังเขาเรียกว่าคนหักหลังง่ายคนเกิดปีละกาเนี่ยโดนหักหลัง มีดปักเต็มหลังคนต่อหน้าเป็นยังไงครับกอดท่านเอาไว้ รักที่สุดในโลกนี้ รักฉันรักเธอสุดหัวใจ รับรักแทบทนจะไม่ไหว นะครับรักแทบจะสุดหัวใจดูดดื่มเข้าไปในดึงตาตึงเข้าไปในหัวใจ นะครับผมแต่ว่ามีดปักเต็มหลังเนี่ยนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวนี่มันคือปีละกาครับท่าน นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดปีละกาท่านก็จงเข้าใจไปเลยว่าดวงชะตาของข้าพเจ้า ต้องระแวดระวังคนหักหลังเพราะอะไรเป็นคนซื่อเป็นคนตรง ขวานผ่าซากนี่มันคือคนเกิดปีละกา นับสวยก็เด่นกว่าชาวบ้านเขาก็โดนหมั่นไส้ นะครับผมหล่อเกินไปเกินหน้าเกินตาเด่นเกินไปพูดตรงไปแข็งกระด้างไปนะครับผมดวงชะตาแบบนี้ให้หลีกหนีซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ก็คือปรับปรุงก็ปรับปรุงด้วยตัวท่านเองนั่นแหละ ปรับปรุงยังไงก็คือว่าอย่าทำตัวให้แข็งเกินไป ครับผมเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้ไปไหนก็กราบนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเทพเทวดาฟ้าดินมียกมือไหว้อย่าไปแข็งกระด้าง แล้วผมเจอสาวๆก็พูดคุยเจรจาพูดอ่อนน้อมถ่อมตน นะเพราะว่าปีละกายิ่งใหญ่ เบ่งพลังอำนาจก็กระพือปีก นี่ในตำราระบุเอาไว้เพราะฉะนั้นท่านจงทำตัวให้เล็กที่สุด และให้เขารู้ว่าท่านใหญ่ที่สุดนั่นคือสุดยอดของคนเกิดปีละกาแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างใครมาขัดดวงชะตาของคนเกิดปีละกาเนี่ยปีละกาจะไม่ยอม นะประตูนรกมันจะก้าวขาออกไปเพราะว่าปีละกามันใจร้อน นะผมเพราะฉะนั้นปีละกาละเกิดช่วงไหนล่ะถ้าเกิดช่วงเช้าแปลว่าลำบาก ต้องทำงาน24ชั่วโมงกะมากระเม่นเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำได้ยากถ้าเกิดช่วงเย็นมันสุขสบายเป็นไก่เศรษฐีนะครับเศรษฐีอุ้มเอาไว้จะมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นะครับผมไม่ต้องมาทำงานให้เหนื่อย นะครับผมแต่ว่าไก่ไหนไก่เช้าหรือไก่มืดมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเพราะว่าไก่มันแข็งกระด้าง นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าโดนจับไปต้มกินนะเรียบร้อยเลยนะ นะครับผมปีละกาต้องพูดแบบไก่เลยนะท่านคิดถึงไก่เลย เอาไปต้มกินนี่จบเลยนะ เพราะฉะนั้นปีละกาท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับอยู่แบบบ้านๆไม่ต้องฮึกเหิมมากเกินไป นะผมแต่ฮึกเหิมในที่นี้ก็คือว่าอย่าทำจิตใจตัวเองตกต่ำเบี้ยดินแล้วกัน นะผมนางคือยืนบังท่านไว้แล้วอย่าไปปะทะประตูน่ากลัวประตูนรกมันอีกนิดเดียวจิตใจของท่านมันคิดมากกระวนกระวายกระสับกระส่ายพร้อมที่จะไฟปะทะกับใครบางคนใจมันร้อนนางปีศาจหมู่มารปีศาจ เข้ามาสิงสู่นะครับผมเพราะฉะนั้นไก่มันจึงน่ากลัว ครับผมเพราะฉะนั้นไก่ในโชคชะตาโดนมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายมันแค้นนี่ ใช่ไหมนะครับผมมีใครบ้างไม่แค้นนะครับโดนแทงข้างหลังเนี่ย โอ้โหนี่หลอกลวงเรา นี่ปิ้นป้อนใส่เรา นะครับหลอกเราต่อหน้านี่ลูบหัวเลยโอ้โหรัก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 ที่สุดในโลกนะครับแต่ลับหลังเป็นไงโดนแทงเจื้อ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 เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโอ้โห คนแบบนี้นี่คบไม่ได้นะเนี่ย คบไม่ได้เลยคนแบบนี้ เนี่ยเรียกเราคบไม่ได้เลยนะผมโอ้โห นะผมโดนแบบนี้หรือเปล่าถ้าท่านโดนแบบนี้คอมเมนต์บอกหมอซันด้วย ครับส่วนมากปีไก่โดนแบบนี้แหละนะครับต่อหน้าพูดเพราะพูดหวานเพราะว่าปีไก่ก็เป็นคนตรง นะครับแต่ใครเข้าใจปีไก่นะเขาจะเข้าใจเลยว่าปีละกาเป็นคนแบบนี้ครับผมจะไม่หมั่นไส้ปีละกามากหรอกครับผมแต่ปีละกามันหน้ามัน <laughs> หน้ามัน ครับผมปีละกาเป็นแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับนะครับอยู่ให้เป็นครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาคนเกิดปีละกาตกตำแหน่งแฮงแมนครับผมเป็นคนใจใหญ่ใจถึงชอบแปรให้ช่วยคนเหลือคนอื่นใจกว้างขวางแบบนี้เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจะได้มีโชคลาภถูกรางวัลที่1แจ็คพอต ครับผมเพียงแค่เปรียบเฉยๆนะไม่ได้ถูกจริงๆนะครับถ้าถูกกันได้ก็รวยกันหมดทุกคนแล้วครับ นะครับแต่ว่ามัน มีโชคเพราะปีละกามันแข็ง ครับผมเขาเรียกว่าเป็นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ดวงชะตาของท่านจะรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมเชื่อหรือไม่ว่าปีละกาเนี่ยนะครับบทจะรวยนี่รวยไม่อยู่เลยนะครับฉุดไม่อยู่นะครับจะเป็นเศรษฐีแต่ว่าบทจะร้ายเนี่ยไปสู่ประตูนรกนางจะห้ามท่านเอาไว้ เอ็งอย่าเข้าไปท่านพี่ท่านพี่อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปประตูนรกมันน่ากลัวท่านพี่ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านระวังให้ดีประตูนรกแค่เอื้อมนะครับ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ